นั่นส่งลงบันไดส่งเข้าห้องครัวเหมียวนะลูกไป ห้องคิมอยู่ตรงไหนตรงนี้ที่เดิมเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้พี่นักสาวไปส่งเนี่ยไปพร้อมอลันเลยอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย ลูกมาแชลต้องขึ้นชั้นศีรษะไปอย่าเพิ่งนั่งตรงนั้นตรงนี้มันสกปรก
เดี๋ยวยายรออยู่นี่นะ
มาแชลลุกขึ้นก่อน
โอเคครับ
ไปนั่งข้างบนที่มีเด็กน้อย
ถือรองเท้าไปด้วยลูก
หนูพี่นักสาวฝากถือชมพู่เลย ที่นอนอยู่ที่คุณเมย์
อลัน
อ่ะส่งคนนี้เลย
โอเค เอาไปนะลูกไปครับ
ไปเลยลูกไปไปไปบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะโอ้
เดี๋ยวป๊าป๊ารออยู่นี่เดี๋ยวไปกับคุณครูลูก
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตาม เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ไป
ไปก่อนลูกไปก่อน เดี๋ยวยายตามไปเดี๋ยวยายตามไปโอเคโอเคครับเอาไปยายไปส่ง
ไปก่อน เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป นี่เดี๋ยวไปเพื่อนเนี่ยมีเพื่อนอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไปด้วย
เออเพื่อนไปแล้วเห็นไหมเพื่อนไปแล้วไปลูกไปไป
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนก่อน
อาจูงมือไป
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
เอากลับเข้าไปที่ห้อง
นี่ไปเล่นกับเพื่อนไงนี่
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอยู่เนี่ยคุณครูพาไปเดี๋ยวคุณครูพาไป ไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เนี่ยเริ่มไปแล้วเพื่อนไปแล้วนู่นไปเล่นกับเพื่อนแล้วนู่นเพื่อนวิ่งไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนวิ่งไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้ป๊าป๊าไป
ไป เขาไม่ให้ป๊าป๊าเข้าไป
รออยู่นี่ลูก
เดี๋ยวป๊าป๊ารออยู่ตรงนี้
หนูวางรองเท้าแล้วอุ้มเข้าเลย
ไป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  อึ๊บโอเค ป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่
เดี๋ยวรออยู่นี่รออยู่นี่
รออยู่นี่รออยู่นี่